Hey, that's another mistake you made.
อ่ะขอสวัสดีท่านนะครับผมตอนนี้กับ Next King Gamer และเกมทุกคนทุยทำไมถึงอ๋อติดปากมาแล้วโอเคนะครับก็วันนี้ไม่ได้มาทำเล่นเกมอะไรนะครับแต่วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้ Action นะครับผม ไอ้นี่ก็หาซื้อได้ตามเว็บบอร์ดนะครับผมก็นะตามเว็บบอร์ดของ Action เขา ตอนนี้ผมกำลังถ่ายอยู่ในAction นะครับผม แล้วอันนี้ก็หาซื้อจากใน Steam ได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไปแน่นอน โอเคครับ อย่างแรกครับ เรามาดูก่อนว่า setting ของผมเป็นไงบ้างครับ โอเค Sound System นะครับผม Recording Sound System นะครับ ก็ allow นะครับ แล้วก็ always recorded นะครับผม ก็นะมันจะอัดเสียงแล้วก็อัด ภาพของเรานะครับผม ต่อไปมาดูเรื่องของ อะไรเนี่ย ผมก็ปรับเป็น origin นะครับผม ไม่ได้อะไรนักหนานะครับ ถ้าผมจะแปลนี่ผมไปแปลในSony นะครับผม ก็แล้วก็อันเนี้ย ก็ปรับเป็นV อะไร A V I นะครับผม เป็นอะไรวิดีโอ อะไรสักอย่างเนี้ยไม่รู้ <laughs> แล้วก็ช่างหัวมันนะครับผม ก็อันนี้ live stream นะครับผมก็ไม่ได้ซื้อเลยนะครับผมก็ช่างหัวมันนะ ผมก็ไม่ชอบไลฟ์อยู่แล้ว โอเคครับผมก็ไปดูเรื่องของการ setting นะครับผมของผมก็เป็นอังกฤษนะภาษาอังกฤษเลยนะโอเคอุ้ยแป๊บนึง อ๋อโอเคยังถ่ายอยู่โอเค นะครับผม นะผมก็มีปัญหากับเรื่องเสียงไมค์มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมก็โอเคก็รู้วิธีการที่จะปรับมาแล้ว นะไอเรื่องค่านี้ก็เป็นเรื่องของการปรับนะครับผมนี่ครับของเสียงvoice นะครับผมก็เนี่ยเดี๋ยวขอเปิดให้ดูก่อนเกิดมาตรงนี้Sound recorder โอเค recorder driver เนี่ยเป็นไมค์ของผมนะครับผม นะผมก็ปรับ ร้านอยู่ที่แป๊บหนึ่งขอเปิดก่อน level ก็ 90 นะครับ ตามระดับเดียวของนี่เลย 90 นะครับผม ผมก็เดี๋ยวไม่อยากเปลี่ยนมันนะครับผมก็ถ้าเกิดเปลี่ยนมานี่แบบลดไป ผมก็ยังไม่ค่อยรู้นะครับตอนนั้น นะครับ ตอนนี้ก็รู้แล้วนะ เปิดไว้ถึง 90 ก็พอ อันนี้ครับก็กดอันนี้ได้เลยครับผม มันจะปรับให้โดยอัตโนมัติครับผม ไม่ต้องไปอะไรมากครับผม นะครับผมก็โอเค ก็สุดไปแล้วเรื่องนั้นนะครับผม ถ้าเกิดใครอยาก test เสียงนะครับ ก็มา listen นะ ก็มากดอันนี้ listen to device ครับ ก็ apply ไป ก็จะคนจะได้ยินนะครับว่าเสียงมันซ้อนกลับมา โอเค นะครับผมว่าให้ได้ยินว่า เสียงของคุณเนี่ยมันจะดังเกินแบบหนวกหูหรือเปล่านะครับผมก็โอเคก็ผ่านไปเรื่องนั้นนะครับผม ลำโพงครับมาถึงเรื่องลำโพงผมก็เปิดเต็มนะครับผมไม่ได้เปิดแบบว่าไม่เต็มโอเคนะ ส่วนเสียงในเกมเนี่ยคุณก็ไปปรับได้ใช่ไหมล่ะก็กดอย่างนี้แล้วก็ไม่ใช่เดี๋ยวว่ากดอย่างนี้กดอย่างนี้แล้วก็มานี่นะแล้วก็ก็ทำอะไรได้นะครับผม นะโอเคก็จบไปแล้วกับเรื่องนั้น มา ต่อไปเรื่องอะไรต่อไม่น่าจะมีแล้วมั้งก็ Action ก็มีแค่นี้แหละ ก็ไอ้นี่ก็ไว้สำหรับ test เสียงนะครับผมก็ test เสียงไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็นะเสียงดังพอใช้ได้อยู่ นะครับผม โอเคครับไปต่อกับเรื่องที่ผมจะสอนอะไรอีกอะโอเค ส่วนไอ้นี่นะครับผมเดี๋ยว ส่วนนี่กล้องนี้นะเอามาไว้กับ การถ่าย นะครับการถ่ายแบบอะไรอะ แบบว่า แป๊บหนึ่ง ขอหยุดถ่ายก่อนได้ไหมไม่นะไม่เอาดีกว่า <laughs> เดี๋ยวแม่งมีปัญหาโอเคครับผมก็มันไว้ถ่ายสำหรับการที่จะให้มันแบบคุณที่อะไรอะ แบบจับมุมที่คุณต้องการเนี่ยแบบอันเนี้ยเป็นแบบทั้งจอนะครับผมทั้งจอเนี่ยที่ผมถ่ายอยู่แต่ว่าเนี่ยเป็นแบบ เอาจุดที่คุณต้องการนะครับส่วนนี้เป็นสำหรับเกมนะครับผม ถ้าเกิดใครแบบถ่ายเล่นเกมอยู่แล้วคนอยากจะ cast เกมเนี่ยก็ใช้ไอ้นี่ครับผมอย่าไปใช้นี่เพราะนี่มันถ่ายแค่นอกจอแต่นี่มันถ่ายในเกมครับผม ครับถ้าเกิดใครเห็นแบบไอ้เนี่ยเป็นสีแดงแล้วโอเคแสดงว่ามันถ่ายแล้ว นะครับผม ก็โอเคก็น่าจะแค่นั้นแหละนะส่วนนี่ก็เป็นเรื่องของอะไรอะ ไม่น่าสำคัญนะครับผม สำหรับอะไรอะ นี่คือปุ่มที่แบบว่าจะให้คุณรู้ว่า คุณแบบว่าเนี่ย F9 นะครับผมไว้เป็นตอนถ่าย ก่อนที่ผมเล่นเกมทำอะไรก็ได้นะส่วนF10 เป็นการ audio คือเสียงนั่นเองนะครับผม อันนี้ผมก็ไม่ค่อยใช้นะครับผมก็ 12 นี่เป็น camera นะครับผมคิดว่านะจำไม่ได้เหมือนกัน นะผมก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับผม Microphone recording ก็คือ 4 นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมก็ไม่ได้ใช้นะครับผม Shift F9 นี่คืออะไร please use video recording นะครับผมก็ไม่รู้อะไรนะไม่ค่อยใช้ผมใช้แต่ F9 อย่างเดียวกับ แค่นั้นนะครับผมก็นะ โอเคก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะนะส่วน ไดที่ผมเซฟไว้อยู่ก็คือไดดีนะครับผมก็คุณก็มีเซฟ แต่ว่าคุณให้มันก็ให้ไดซีเรามาใช่ไหม ผมก็เซฟไว้ในไดดีนะครับผมก็เป็นอะไรที่แบบ นะไดดีเป็นแบบว่าอะไรอะ T TB ป่ะ T byte นะครับผม นะเต็มไม่ยากนะครับผมมัน มีที่ไว้แบบ เห็นไหม ไดดีเนี่ยโอ้โหยังนิดเดียวอยู่เลย นะครับผมก็ถ้าเกิดใครอยากจะ การถ่ายวิดีโอเนี่ยแบบว่ามันแบบว่ามันกิน กิกะไบต์มากนะครับก็ผมก็เลยเซฟไว้ในไดดีแม่งเลยนะก็โอเคมันก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะ นะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมในตอน สอนกากาของผมนะครับผมก็นะไม่มีอะไรแล้วล่ะนะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมถ้าเกิดใครชอบมากๆก็อย่าลืมกับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ